เงือเขียดปันกรพี่น้อยก็เต็มหัวอะไรนี่เนาะจิตนางงูกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องการเบิร์สุขู่สู่คนกัยินดีต้อนรับเข่าสู่ซองบาสีงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าสีงก็อยู่ที่บ้านโอกสูงพี่น้องเนาะเมืองไซบุรีแขวงสวรรค์นักเขีเอาอีกคือเก่าในพี่น้องกราบ บัวเซียงเดินทางมาเมื่อนี้พี่น้องเนาะมาหาครอบครัวของเอ้ยเตียนพี่น้องเอ้ยคนหนาบัวเซียงก็ได้นําเสนอไปแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าบัวเซียงมาเมื่อนี้กลับมาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เจดีพี่น้องเนาะอยู่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยโดยกับเพื่อนสื่อพ่อสมยงจันทกางพี่น้องเนาะเพื่อได้ส่งเงินามาช่วยเหลือครอบ,บครวคัวของเอ้ยเตียนจํานวนห่าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยโดยทอนนี้กับบัวเซียงกับเลขมาเป็นเงินลาวเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวบัวเซียงสีม่วงทั้งครอบครัวพันเลยพี่น้องเอ้ย ซึ่งครอบครัวนี่เพิ่นกับมีทั้งบ่อจันเราเพิ่นก็ได้ต่อเติมได้เฮ็ดเฮือนที่สั้นหลังไม้ได้ไปน้องเห็นเนาะหรืออันนี้กับมอบาทีทางบ่อจันทร์ไปน้องเนาะอันนี้บัวเชียงกับมามอบทั้งทางผู้ใหญ,ญ่จะดีมอบให้บัวเชียงอีกรอบหนึ่งไปน,อน้องเนาะโดยก่อนอื่นบัวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อสมยงจันทาก,กางเนาะที่ให้บัวเชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้โดยบัวเชียงก็ขอให้ทางผู้ใหญ,ญ่จงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บหายได้ความไขบ่บ่อมีเด้อสุขกายได้สบายใจเนาะ สาธุอ่ะโอเคพี่น้องไปเบิง่งครับไปชมกันเลยพี่น้องเนาะว้าโอเคพี่น้องกระเสียงมาฮอดอ่าช่วงเที่ยงพี่น้องอ่ากระซี่เละนอนฮอตเนาะโอ้โต้พี่น้องเงนะาเะมองสีส่วนที่เศร้าเพิ่นอันนี้น่าจะเป็นรถสร้างอ้าวสบายดีละ่ะ,ละใช้แม่เจ้าเลยอืมเหมือนเดือนบ่โอ้ฝนกำลังเห็ด กบเข่ากับน้ำอยู่อันนี้เนาะป้าหนึ่งเข่ายังคือน้ำคือรุ่นในนี้นี่หนึ่งเฮดบ่อ๋อตัวหนึ่งเฮ็ดปวกบ่ออ่าอยู่พอมหน้าพอมตาบอดอยู่เนาะปะ้านี่พี่น้องเนาะ,ะสบายดีตู้ใส่สบายดีสบายดีอ่าสบายดีทั้งอันพ่อป้อนดยอ่าโดยอ่าสบายดีป้ากำลังเฮ็ดยังอันนี้ฮะ Tăm hôn sang hết hương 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 nó hương hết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  hương đó đó, hết hương hết hòn hết rồi đang hết hương hết hương hết ตามบังหุ่งเ้ออนาะอันไอ้ตู้นี่เป็นแม่บ่เจ้าบวาโดยแวนูมื้อนี้ก็ได้พบไปเจอเนาะจักปีแล้วตู้เจ้าโอมาบ่60บล้บ่อ๋อ10ปีคนญาโดยอ่าเนาะก็อยู่ดีแม่แห้งอยู่บ่ตู้อ่าเขียวมากเนาะเออนี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่ายูกาลายลรคหอบหืดนี่ตูเว้าหอบโรคหอบหืดย่างไปใกล้ๆมากหันใจสาวเอาอปวดคั่นเนาะโดยเ้อไหออมาว่านี่ยโดยานอนน้ําคืนยังไม่ออกไปชมเมอ่าเนาะอันให้นาเจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่เอ้ยบ่ได้เฮ็ดบ่มีนาเฮ็ดเนาะโดย คือทรงนี้กับยุดก้อนบันเนาะโปรยอันทางไอ้สร้างเพิ่นมาเฮเทือนเห็นยังไม่่โทษด,ด้วยเนาะอันนี้เพิ่มเนแต่จังมือแล้วนี่สามมือนี่แหละวะเฮ้ปรยสามมือนสามมือโอ้ถือว่าดำเนินการกัน <c oughs> รวดเรนะ็วเ,าเนาะแค่เว,วลาสามมือที่ขึ้นค้งห้างนี่กันโอ้เลย อันนี้อันทั้งไอ้างนี่นั่นทั้งบริจาน์พุ่นเอามาแต่พุ่นเบ้อเลยทั้งเอามาทั้งบริจาน์ทำดำเนินการมาพี่น้องเลยกินข้าวแล้วว่าล่ะเจ้าเมื่อนไงแต่เศร้าพุ่นเลยทีตอนเถียงกำลังเห็ดบอกบบาหนี่อยตอนเถียงกำลังเห็ดกับเข่าเห็ดกินอยู่อ่ะเนาะมืัอนี่กลับมาอันเราได้ซื้อขนมมาเด้อมืัอนี่เด้อ เลยไีทั้งเดี๋ยวประจันกับจิคอามาสัมภาษณ์อีกรอบนึงเนาะอาจารย์ซื้อกรตุ้มขนมมาให้เยอะนั่งคึ้นดีนั่งคึ้นดีเนาะตอนนี้กะก้อนหนาในมองอันนี้กะเป็นเพชรตังนู่นเหรอเนาะหนูหนยสังกสีนี่กะทั้งอันบอยยาวเข้ามาหมอบให้เนาะหนยอ่าวันนี้ก็ได้ตัวเติมโอ้เติว่า ok đấy gì cả nó, rồi, rồi, cứ này nó nặng vô, ừ. hả? hả, hơn san cả chỉ để nặng may đấy ủa gì nó, rồi, hết những người này, đáng này, này <cười> <cười> Đừng hết là <nhé>, ngộ <laughs> <laughs> เพชรนังโง่งโไปกา้าน้บ่หรือว,ว่าหาแบบนี้หาตอนเศร้าตอนนี่แหละมันลบาดนะมันบานนะมาออกหลายมือแล้วหากระหูจักน้าหม,าหมูแล้วไปหาว่ากินสองมือแล้วคือว,ว่าได้กับมาหน,นี้แหละเดี๋ยวว่าเพชรหอนออกก็ได้อยู่ได้กินอยู่เนาะแมน <EN. S 1> ช่วงนี้ยังเพ่อได้นั่นปันดอกกินช่วงพลนี่พอได้กินอยู่พุ้นตกแร้งผมมันอึดนั่น ก็ได้บ่สมไม้อ่ะเาเพิ่นอยู่ช่วงนี้แหละเลยเฮาก็บิดพกบ่คืองอไม้งอไม้ถึงถึงเป็นน้ํหมอกน้ํไม้ก็พอได้อยู่ได้กินนี่เนาะเลยหายปรชะก็มนแหอู่บ้านนี่เจ้าลําให้ํานาแล้วเบิดบ่เอ้ยเออผู้แรกก็แผู้ยังก็ยังบางคนก็ยังบ่นาโนนน่นะยังบ่แล้ว วงนั้นเอาลงน้ำาลาวนั่ง,ง,นาางกับเจเ้าก็แล่วลายแล้วกะจีว่าช่วงเดือนนี้กับเดือนแปดเดือนเก้าเลยเนาะกะสีเริ่มแล้วกันเบิดลายแล้วนะโอเคนสเนออันที่เฮาสิกาสีได้อพอดีมีทางผู้ใหญ่ได้หับได้สมในซองของเฮานะเนาะโดยเพื่นก็ได้อันฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้เนาะ โดยจำนวนหาหลายบาทเท่ากระเตะเป็นเงินกีบมาให้แล้วสุดเดือดครอบครัวเจ้าอีกตัวหนึ่งเนาะโดยปรได้ใช้จ่ายซื้อประเด็กเป็นนัวในครอบครัวเนาะสุดอยู่ซื้อกินรวยต้มขนมให้ลูกเต้าเนี่ยอันนี้ว่าน้องหลาผู้นี่หลานเนาะอืมก็เฮือนหลังนั่นแหลยเหนื่อยจะไปทางใดมาหลินน้ำู่พี่เห่อยเหนี่อยอยู่เฮือน อร่อยน้ำมันดูดูดูปินาไปหาเบาเที่ยงพูนลูกงั้นจังหน่อยก็สิเปิดโรงงามมุงเฮียนนะฮะอันเข่าของงามุงเฮียนนี่แหละเด้อดูดพูดันข้างหลังนะก็เมนนั่เนาะลูกจะน็อกดูดเมนพูดนี่ก็เอ้ยพูดนี่เข่าของงามุงเฮียนบดนนั่นน้อยเออวันที่ห้เข่าปีนี้แหละ หลังจากมีแควขอแรลเปลี่ยนขั้นบ่ได้ทูดทีไฮะเมนบ่เขาโอ้ยเมลูอ้าไก่บ่ไปกระบอกไก่เห็นเดหลังจากได้หมู่บันมีลายมีคูค้นแบบนี้ซึ่งเพิ่งชงไอ้น้องลวบ่มีน้องหลานบ่เมนไม่ทั้งสองนี่แหละทั้งสองนี่เลยเมยน่วได้ได้กันย่างโบขาวขั้นบนได้ทูดทบในเมลูอ้าวดูว่ะหนืวว่าถ้าถาายมันก็มันจะเป็นหัวบอมันกันได้ว่ามันห่ม ไปปั่นเตียงครับมุงเฮียนเนาะมูงมาได้เบิดแล้วมาแนงชั่วโมงสองไอ้นอกอย่างอายมูงอะคืนนี่กันโซลีกระฮาเฮ็ดกระเทียงกันไปน้ำอันนี้ก็ได้เมื่อวานเมันอยางได้ดูถีบเนาะเคยขี่ยู่บ่ทอ่ะเมื่อเป็นเท่าไลท่านแล้วบ่าววังหันก็ได้ดูถีบเหมือนว่าอันช่วงนั้นแบบ พอเห็ดนานงานได้เนาะได้กับบนรวงบนร้ายบา่าวเอ้ยก็คือว่าเอาหันละโลยซื้อแบ่งซื้อหั่นซื้อหนีซื้ออยู่ซื้อกินผมพ่อจีเห็ดจีสางนี่แหละ,ะลูกเต้ากมาแบบนี้ออแหล,ละแมน่นโลยเลยซื้อทั้งหน้าบริสทั้งหลังแม่ดวงไหนทางไหนบ่อนเนาะอ้าโตห่อนห่อนนะี่ตั้งแต่ช่วงพ่อ,อก็แม่ได้เห็ดงานเ <c oughs> ห็ดการปกติิเพ่นแล้ววันนี้พ่อ่น เป็นลอยเป็นเปียกแล้พักกันมาอยู่บ้านอยู่ช่องบ้นานนี้ไข้เนรแล้วซักยากับต้มยากินเราเป็นมกักแบบเป็นลอยเนาะแขงขาแล้วนะเดี๋ยวนี้เราไข่เร็วย่างไปะนะแล้วก็บใบไข่เพนั่นเป็นไดเลยโดูโดยจได้จ้างเขาเก็บน้นำใน <Message. S 1> <า>ยางก,ก็กกได้ช่วงนั้นมันลูกน้อยมันเป็นเฮดเจ้าอันตัยเอเวอเรสต์หือเปล่ ฮะโอเคเนาะสเนาะเดี๋ยวเขาสีมอบเงินให้เจ้าละกันเจ้าก็สีได้เฮ็นอายุได้กินให้ทั้งให้สร้างมาด้วยเนาะเพราะว่าเวลาเกะเที่ยงเด้อพี่น้องเที่ยงกลัวสีบายมุ่งเนาะสร้างเพื่อสีได้อายุเพื่อเพื่อสีได้เฮ็นอายุได้กินให่งสร้างเพิ่อพี่น้องเลยเลยโอเคสพี่น้องเนาะอ่าบปเสียงกัสิมอบเงินอ่าจำนวนที่ทางผู้ใหญ่เจดี่ยแห่งพิเศษนิ่ม อ่ามามอบให้ครบอบครัวเราพี่น้องเนาะดูบรเิเวงกระแตกมาเป็นทีร้อยได้พี่น้องเนาะอ่าหาร้อยกับตอนนี้กับชิตกอยู่ประมาณสองแสนห้าสิบพันกีบพี่น้องเยดูบรเิเวงกระหักออกไปหาสิบพันกีบพอ,อดีอ่าเดินทางมาพี่นด็กพี่น้องเนาะตื่นน้ำหมกน้ำมันเลยหักออกไปตอนนี้ก็เหลืออยู่สองแสนกีบพี่น้อยบริรเวงชิมม,อม่อบทั้งอ่าครบอบครัวอด้วยแต็นด้ยพี่น้องเนาะดูฮ่าเลย โอเคเนาะเสนออจังไรกะอสุดท้ายนี่ก็มิแต่ไห้เอื้อยฝากขอบุญขอบคุณทางอันพอสมยงจันทกางเนาะเป็นกะเป็นคนประเทศไทยไนไห่ขอพากขอบุญขอบคุณในอุปโภคใช่เพื่อนีนเนาะดูอะขอบุญขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีกันได้ที่ช่วยเยืออุดหนุนครอบครัวลูกหลานจีนดูเมตตาปานี่กัได้ขอหันอยู่ดีไม่แห้ง เจ็บผูเห็นไดคล่องไข่ผู้หายนีแล้วหายมันหายเนื้อนาอยู่ดีไม่แห้งโดยเนาะอาเส้นกันเนาะก็ถือว่าทางผู้ให้และผู้รับเนาะสาธุนั่นแหละโดยโอเคเนาะเสื้อเนาะเห็ดเนื้ออยู่ในกินในทางในทางบินเด้อโดยโดยอ้าวตู้ไปก่อนเด้อวันนี้เด้ออ้าวสบายดีสบายดีลูกสบายดีเล่าเน๊ะ thằng ừ. à, ừ. à, okay, ừ. nó cắp ở đây ai đó bà nị đó nó ok phi nông nó cả à bệnh cái cần khốp bớt thịt nó nó cả đó con vườn thiệt phần con phi nông ơi đó này này nó thịt nàng ngụ nàng treo nó แต่อันน like ี้เนี่ยที่ส่นที่เศร้ามองขึ้นอยู่ข้างนอกเลยเนาะแต่ถือว่าก็เด้อเดี๋ยวนี้ก็สังกษีข้างนอกเลยงานยาวเขาเพิ่นก็ได้มาหมอมให้เนาะเขาเป็นก็ได้ปับใส่เลยข้างนองเลยถือว่าภาพฝนตกมากกับใครกลัวคนหนาอยู่กันอยี่น้องเนาะอ่าขาเบิ้งอีกจุดนึงพี่น้องเนาะอ่าลังนี้พี่น้องเนาะเป็นก๊ลังเป็ดใหม่อยู่พี่น้องเลยพอดี ทางผู้ใหญ่กับเพิ่นกับทางให้บูจันไมาเห็ดบ้านเนินซานให้พี่น้องเนาะแานของไอเตนนี่พี่น้น่อยโดูทางไอซานกับเห็ดกับสามมือพี่น้องเนาะก็ถือว่าน้ำเดินการแล้วก็เร็วรวดท่านใจดีพี่น้องเนาะเลยก็ถือว่ารูปร่างทรงกับงามพี่อนหน่อยเนาะเลยอันนี้ก็จะเป็นหมงส่วนพักส่วนหญ้าแล้วพี่น้องเนาะอยู่ให้กลิ่นภายในครอบครัวแล้วพี่น้องเอยโอ้ย อ่อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นเดินเป็นอย่างนี้นะจะเจม่นเดินของเราหน่อยพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นส่วนมันส่วนยางเราหนอ่อยพี่น้องเนาะแือว่ากวงขวงอยู่พี่น้องเอ้กูดได้จนเกือบอออเจ้เนาะตกแรงมาเพิน่นก็จะได้ขุดนี่ยก็เอาน้ำมันนี่ไปคายพี่นอ้องอ๋ะโอเคสัตพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้โดยคนอื่นกับโบเซียงก็ต้องขอขอบุขอบคุณ ทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะขอบุญขอบคุณทางพอสมยงจันทกางพี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่ประเทศไทยพายในพี่น้องเพ๋่ป็นก็ได้ทรงเงินจำนวนมหาร้อยบาทผ่านซ่องของพ่อเสียงพี่น้องเนาะให้พ่อเสียงนี่เป็นสะพานบุญให้อ่ามามอบเงินให้ทางครอบครัวของเอ้แตนพี่น้องเอ๋ยเนาะเดือเส่เป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะเสียงก็ขอให้ทางพอสมยงจันทกางได้ภายในครอบครัวจงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บมาให้ได้ความไข่บอยมีเด้อจะรุ่งเรื่องในการทีการงานตลอดไปเนาะ จังไรกามน,นี้พี่น้องเอ๋ยบูเชียงกะสิคอตัวเดินทางก็มาอีพี่น้องเนาะมาดื่นบูเชียงต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น,อน้องเขาเนาะที่ขามากูติดตามนะครับสมได้ให้กำลังใจบูเชียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะโดยแต่หากว่าบูเชียงพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขอยข,ของพี่น้องในลายเนาะฮะโอเคพี่น้องเนาะจังไรกามาพบมาเจอในคลิปหน้าของบูเชียงอีกต่อไปพี่น้องเลยสำหรับมอน,นี้พี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องเลยสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กันเบอร์สุขสุขคนเอ้อพี่น้องสบายดี